สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาแนะนำ การเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตนาฬิกา G-Shock อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะใช้ถ่านสองก้อนนะครับ ใช้ถ่านสองก้อน นาฬิกา G-Shock มันมีหลายแบบนะครับ ใช้ถ่านก้อนเดียวสองก้อน วิธีการเปลี่ยนก็คล้ายๆกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือนี่นะครับ ไขควงนะครับ ไขควงหัวดีๆนะครับ ปากคีบนะครับ ไขควงเล็ก จับให้ถนัดถนัดนะครับ อย่าให้ลื่นนะครับ ลื่นจะเป็นรอยนะครับ นาฬิกาคุณจะเป็นรอย ต้องระวังนิดนึง เห็นยังครับ เห็นยังครับ จะต้องระวังระวังนิดนึงนะครับ อุปกรณ์จะหล่นหายจะกระเด็นหายนะครับ มันมีสปริงข้างในนะครับ ต้องหาที่เก็บดีๆนะครับ อะไรหายไปชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ จะเป็นเรื่องยุ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณว่า มีฝาครอบ ขาวๆนี่นะครับ เราต้องเปิดออกนะครับ มีมีมีขอบมีขอบบังคับอยู่นะครับ ค่อนข้างจะจะระวังยากระวังนิดนึงนะครับ นี่ นี่นะครับถ่านถ่านมีสองก้อน มีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ต้องแกะล็อกออกนะครับปึ๊บมันจะเด้งขึ้นมานะครับนี่นะครับ ระวังเครื่องจะหลุดขึ้นมานะครับ เราต้องระวังระวัง คลิปนี้เราแนะนำให้ดูนะครับ เผื่อเป็นการศึกศึกษานะครับ ปันความรู้กันนะครับอย่าหาว่า ไม่เรียกว่าเป็นการสอนนะครับ ให้ปันความรู้ดีกว่านะครับ เผื่อใครอยากจะลองทำดูนะครับ นี่นะครับ แบบ อืม แล้วก็ เสียบลงไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สองก้อนแล้วครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ กดล็อกเข้าไปครับ เบาๆนะครับ ระวังนะครับ อ่า ถ้าล็อก ล็อกแล้วก็จะไม่เด้งขึ้นมานะครับ เรียบร้อย ก็จะมีปุ่ม มีต้องหา อ่า อักษรที่ว่า เอ ซี นะครับ เพราะว่าปุ่ม เอ ซี นี่คือจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการรีเซ็ตเครื่อง ถ้าเปลี่ยนเข้าไปเฉยๆมันจะไม่ทำงานเลยนะครับ ต้องมีปุ่ม เอ ซี พยายามส่องดูนะครับ เล็กๆ เขียนไว้นะครับ มองเขียนว่า เอ ซี แล้วจะมีมีช่องเล็กๆ ที่เป็น เป็นให้ ให้แตะ ให้ ให้ปักคีบ ปักคีบเล็กๆนะครับ แตะ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ อ่า แตะ แตะระหว่างปลายด้านหนึ่ง ลงไปสัมผัสในปุ่ม เอ ซี นะครับ แล้วก็แตะด้านบนนะครับ ด้านบนฝาเครื่องนะครับ อย่าให้โดน อย่าให้โดน อย่าให้โดนพวกทองแดงอะไรพวกนี้นะครับ ปล่อยอีกทีนะครับ นี่ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ เห็นยังครับ นี่ นี่คือปุ่มรีสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ทำงานได้ยัง ทำงานแล้วนะครับ การปิดฝานะครับ ต้องดูซีลยางว่าลงล็อกเรียบร้อยหรือยังนะครับ เรียบร้อยดีไหม จะให้ดีก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ การปิดฝาลงไปเดี๋ยว ถ้าปิดไม่เรียบร้อย น้ำจะเข้าได้ มีซิลิโคนใส่นิดนึงก็ดีนะครับ นาฬิกาที่เปลี่ยนที่ร้านจะดูแลให้เป็นพิเศษ ดูแลให้อย่างดีนะครับ นี่ครับกันน้ำ ก็เป่าฝุ่นนะครับ เผื่อมีฝุ่นอะไรติดไป นี่ฝาปิดเหมือนเดิมนะครับ ปิดให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อย่าให้เปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านนี้นะครับ อืมครับ ต้องให้ลงล็อกเหมือนเดิมนะครับ ครับ ชึบ นี่ นี่ครับ ผมล็อกแล้วมีเป็นล็อกตรงนี้นะครับกดทับลงไป เรียบร้อย มาปิดฝานะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ติดวันที่ลงวันที่รับประกันนะครับ ปิดฝานะครับต้องวางตรงๆนะครับ วางให้ตรงๆนะครับ เดี๋ยวยางเดี๋ยวยางจะหลุด จากล็อกแล้วจะไม่กันน้ำนะครับน้ำจะเข้าได้ต้องลงให้ตรงๆ ปรับรูน็อตให้ตรงทั้งสี่ด้านก่อนนะครับค่อยใส่น็อตมา นี่ ใส่น็อตให้ครบนะครับ เราก็ไล่น็อตก่อนนะครับอย่าเพิ่งไขแน่น ขันแน่นนะครับ ให้ลงล็อกให้ตรงทุกทุกตัวก่อน นี่คือวิธี พื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลองทำดูก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปการตั้งนะผมจะจะ สาธิตการตั้งให้ดูเพิ่ม คลิปต่อๆไปนะครับอันนี้วิธีเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตง่ายๆก่อน ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ